ดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกัญญารัตน์แถลงโซอยู่ประถมศึกษาปีที่สามทับสองเลขที่สิบหกวันนี้หนูก็จะมาเล่า นิทานเรื่องราชสีห์กับหนูค่ะเชิญรับชมและรับฟังได้เลยนะคะ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วณป่าอันใหญ่กว้างแห่งหนึ่ง มีเจ้าป่าราชสีห์ตัวหนึ่ง เป็นเจ้าป่าผู้เองอ้างและโอ้อวดว่าตัวเองยิ่งใหญ่ที่สุดในป่าอยู่มาวันหนึ่ง
สมรักก็ไม่
ราชสีห์ได้ไป นอนหลับอยู่ใต้ต้นไม้ขอฟี่ ขอฟี่ ขอฟี่ แล้ว
ต่อยยากต่อยมวยแบบเนี้ย
ก็มีหนูตัวหนึ่ง
ไม่ใช่มวย
ปีน
รุ่นเดียวกัน
ขึ้นไป
อันนี้เหมือนแบบครูมวยแล้วอะ
บน ต้นไม้ที่ราชสีห์กำลังนอนหลับอยู่
ต่อยยาก
หลับอยู่ข้างใต้
ต่อยยังงุนงิดตาย
อุ๊ยแฮมชีสนี่น่าน่ากินจังเลยฉันต้องรีบไปเอาชีสแล้ว พอเจ้าหนู
สิบยกก็น่าจะครบสิบยก
เห็นชีสก็รีบวิ่งไปเอาชีสแต่ไม่ทันได้ระวัง
ต่อยสภาพเนี้ย เอาแพ้อย่างเดียวแล้ว
สะดุดขาตัวเองหล่นลงมาบนหลังของราชสีห์ตุบ ตุบ ตุบ
น้อย
ราชสีห์สะดุ้งตกใจ สะดุ้งตื่นขึ้นมาแล้วรีบคว้าหนูเอาไว้ฟิว เจ้าหนูเจ้ารู้ไหมว่าข้าเป็นใครข้าคือเจ้าป่าราชสีห์ข้ากำลังจะไปกินหมูกระทะกับเพื่อนเพื่อนเจ้ากล้าดียังไงมาขัดขวางความสุขของข้า เจ้าหนูด้วยความเกรงกลัวจึงตอบกลับไปว่าฉันไม่ได้ตั้งใจนะท่านราชสีห์ท่านปล่อยข้าไปเถิดถ้าท่านปล่อยข้าไปท่านมีอะไรร้ายๆหรือว่าไม่ชอบข้าจะตอบแทนบุญคุณท่าน ทุกอย่างเลยและ อีกอย่างหนึ่งถ้ากินข้าเข้าไปก็ไม่อิ่มหรอกแถมรสชาติไม่ก็ไม่อร่อยสู้หมูกระทะที่ท่านจะไปกินก็ไม่ได้ ราราชสีห์ได้ยินดังนั้นก็ตอบกลับไปว่า ฮ่าฮ่า